สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการคุยนอกรอบ ศาสตร์ค่ะหน้าที่แห่งนี้นะคะเชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องกับเรื่องราวของประวัติศาสตร์การเมืองไทยค่ะและหากว่าพูดถึงในเรื่องนี้แล้วขบวนการนักศึกษาที่ผ่านมาตั้งแต่ 14 ตุลา 2516 นั้นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะผู้นำนักศึกษาส่วนใหญ่ก็ก่อเกิดมาจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ไกลไปนักก็เห็นจะเป็นพฤษภา 2535 และผู้ที่เป็นหนึ่งในแกนนำของขบวนการนักศึกษาในตอนนั้นก็คือคุณปริญญาเทวานฤมิตรกุล วันนี้เราจะไปพูดคุยเรื่องราวชีวิตนะคะของอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตรกุลกันที่นี่นะคะมุมมองความคิดและชีวิตส่วนตัวของเขาเป็นยังไงบ้างติดตามในรายการคุยนอกรอบค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ปริญญาค่ะเป็นไงคะกำลังทำงานอยู่
ครับเชิญครับเชิญฮะ ครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องขอเบรกเวลาทำงานอาจารย์สักนิดหนึ่งคุยนอกรอบกับเราซะก่อน
ครับจะคุยเรื่องอะไรครับ
นะคะ หลายๆเรื่องค่ะนะคะแล้วก็โดยบทบาทหน้าที่ของอาจารย์ปริญญาเนี่ยก็เกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องของคนรุ่นใหม่เด็กวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาอยู่ด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้เราก็มากันที่ห้องทำงานเลยห้องนี้เป็นห้องประจำตำแหน่งไหมคะอาจารย์
ครับห้องของรองอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษาครับ
ใครที่อยู่ตำแหน่งนี้ก็ต้องมาอยู่กันที่ห้องนี้แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์ก็เป็นศิษย์เก่าที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยเป็นนักศึกษาที่เป็น
ครับผม ครับผม เป็นธรรมศาสตร์รุ่นแรกครับที่ต้องไปเรียนที่รังสิต
นักทำกิจกรรม อ๋อนักศึกษารุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งครับ2529รุ่นบุกเบิก
2529 ปีนี้ก็ปี
ครบ20 ปีพอดีฮะ
50 20 ปีไปแล้ว
ปีนี้เป็นปีที่ 21 ครับ
ขึ้น21 แล้วนะคะโอ้โหนานมาก ตอนนั้นเนี่ยตอนที่เป็นนักศึกษาก็ยังวิ่งเข้าวิ่งออกห้องนี้ใช่ไหมคะมาติดต่อประสานงาน
ครับตอนขึ้นมาหารอง ตอนที่ทำองค์การนักศึกษาหรือทำกิจกรรมอยู่นะครับก็ต้องขึ้นมาห้องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
คือมาหารองอธิการบดี
ค่ะ
ฝ่ายการนักศึกษาในตอนนั้นนะครับก็ไม่เคยนึกว่าวันหนึ่งตัวเองจะมานั่งตรงนี้แทน
ค่ะ ใช่ไหมแล้วก็ได้มานั่งที่เก้าอี้ตำแหน่งนี้แทนนะคะค่ะวันนี้จะเป็นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวคงจะชวนอาจารย์คุยนะคะ
ก็ไม่เคยนึก ครับ ครับ
ห้องนี้ใหญ่เล็กยังไงคะเพราะเท่าที่กวาดสายตาดูเนี่ยอัดแน่นไปด้วยหนังสือไปหมดเลย <laughs> แคบไปไหมคะ
ครับก็ถ้าพูดถึงมันก็เป็นห้องที่ใช้ ในการทำงานไปในตัวด้วยผมหมายถึงว่าถ้าเกิด
อืม
จะมีการประชุมวงเล็กๆนะครับสักไม่เกิน10คนอะไรนะก็จะใช้ห้องนี้ด้วย
อืม ใช้ห้องนี้ด้วย
นะครับบางทีนักศึกษามาประชุมงานกันนะครับหรือ
อืม
เราคุยกันเรื่องงานนักศึกษา
ค่ะ
นะครับห้องนี้ก็ถูกใช้ในการประชุมอยู่บ่อยๆที่โต๊ะประชุม ตัวนี้ครับ
อื มค่ะแล้วเป็นไงบ้างคะ
แล้วปกติก็คือมีคนมาหามีคนมาพบนักศึกษามาพบ
อืม
นะครับก็มาหาที่ห้องนี้
ก็เป็นเหมือนเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนักศึกษาที่ทำกิจกรรมอยู่แล้วโดยหน้าที่
ครับ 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 ใช่ครับ
นะคะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวยังไงขอดูนิดนึงนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจเพราะว่าห้องทำงานห้องนี้ดิฉันว่าบ่งบอกความเป็นอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตรกุลได้ดีทีเดียวด้านโน้นมีโปสการ์ดมีอะไรด้วยขอไปดูได้ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ความจริงมันอาจจะรกๆหน่อยครับ
เป็นภาพโปสการ์ดเลยคะอาจารย์
มีเพื่อน
จากต่างประเทศ
ที่อยู่ต่างประเทศบ้างเพื่อนไปเมืองนอกบ้างเขียนมาผมอ่านเสร็จผมก็แปะติดไว้ก็ไม่ได้มีเป็นระบบอะไรฮะคือเขียนมาอันนึงแล้วก็แปะแปะแปะไป
อืม ค่ะ อืม
นี่ครับ
ค่ะ
คือผมสะสมโปสการ์ด
อ๋อค่ะจากคนที่ส่งมาให้
นะครับไป ทั้งที่คนส่งมาให้ด้วยแล้วซื้อเองด้วยไปเที่ยวไหนก็จะเก็บสะสมไว้
ซื้อสะสมด้วย อ๋อค่ะก็ถือเป็นงานอดิเรกได้เลยใช่ไหมคะ
อยู่ที่บ้านนี่มีเป็น ก็กึ่งๆเพราะว่าคือไม่ได้คิดเก็บอะไรเป็นระบบครับเจอสวยก็เก็บเจอสวยก็เก็บแต่ว่าก็มีเยอะ
ค่ะ ค่ะ อ
มีเป็นืพันๆใบ
ม ค่ะก็แล้วแต่ว่าไปตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยนะคะค่ะอืมเห็นว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เคยมีนิทรรศการโปสการ์ดด้วย
ครับ ครับ ผมไปเห็นอะไรที่มันสวยๆงามๆที่เยอรมันเยอะนะครับคือก่อนไปเยอรมันเนี่ย
ค่ะ
คนจะเตือนเยอะ
ว่า
คือเดิมเนี่ยผมจะไปฝรั่งเศส
อืม
นะครับผมจะไปต่อด้านกฎหมายมหาชน
ค่ะ
ปริญญาโทกับปริญญาเอกใช่ไหมครับแล้วปรากฏว่า เดิมจะไปฝรั่งเศส นะครับเพราะว่าประเทศที่น่าไปเรียนต่อในด้านนี้มีแค่ฝรั่งเศสเยอรมันเดิมก็จะไป ฝรั่งเศส
อืม
นะครับ ทีนี้ก่อนเดินทางได้สักเดือนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็เปลี่ยนใจไป เยอรมันแทน
อ้าว
นะครับทั้งที่ฝรั่งเศสเนี่ยได้ ลงทุนเรียนภาษาไปแล้ว
อืม
นะครับลงทุนจองโรงเรียนภาษาที่ฝรั่งเศสไปแล้วเตรียมตัวเดินทางทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปเยอรมันแทน
ค่ะ
นะครับด้วยความคิดที่ว่าคนที่จบจาก ฝรั่งเศสในบ้านเราเนี่ยมีค่อนข้างเยอะละทางกฎหมายนะครับ
อืม
แต่ทางเยอรมันเนี่ยยังน้อยอยู่
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะฮะกับบ้านเรามากกว่า
อืม
นะครับผมไปเจอ เพื่อนๆที่น่ารักมากมายนะครับซึ่งเขาพอเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยเขาน่ารักเหมือนคนไทยทุกอย่างช่วยเหลือเรามากมายนะฮะ จน สารพัดนะฮะ
ค่ะ
<coughs> เช่นการเขียนวิทยานิพนธ์เนี่ยเป็นภาษาเยอรมันใช่ไหมครับภาษากฎหมายด้วยเนี่ย
ค่ะ
เราก่อนจะส่งงานให้ professor ก็ต้องให้เขาตรวจภาษาก่อนอะไรเงี้ยนะฮะแล้วเขาไม่เคยเรียกร้องอะไรนอกจากว่าให้ผมทำกับข้าว
ช่วยดูให้อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
อาหารไทยให้เขากินอะไรเงี้ย
แสดงว่าต้องทำกับข้าวเก่งอะสิคะถ้าอย่างนั้น
ก็ไปเป็นที่เยอรมัน <laughs> ไปเป็นที่เยอรมันแล้วทีนี้
ค่ะ <laughs> จริงๆแล้ววันนี้น่าจะหาครัวแถวนี้นะคะให้อาจารย์ปริญญาปรุงอาหารให้กินสักมื้อหนึ่ง
แล้ว <laughs> ครับ ไม่ได้ทำมา2 ปีกว่าแล้วครับตอนนี้กลับมาที่
เมนูอะไรบ้างคะลองพูดเป็น
ก็ตอนเริ่มต้นเนี่ยผมเริ่มต้นจากต้มข่าไก่ก่อน
เรียกน้ำย่อยหน่อย อ๋อค่ะก็ใช้ได้อยู่นะคะ
คืออาจารย์ของผมเนี่ยนะครับก็
หาขาได้นะขาตะไคร้
คือโลโบ โลโบกับแม่ประนอมโลโบเนี่ยนะเขาจะมีซอง
อืม
นะฮะแล้วข้างหลังเนี่ยเขาจะมีวิธีการทำ1 2 3 4 เราก็ซื้อซองสำเร็จรูปมาเครื่องแกง
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ต้มข่าไก่แล้วก็ทำตามนั่นแหละ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นตั้งไฟกะทิ
อย่างโน้นอย่างนี้อ่าค่ะ
ให้ร้อนก่อนแล้วเอาเครื่องแกงลงไปผัดจนกะทิแตกมันค่อยใส่เนื้อไก่ใส่ผักอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำตามขั้นตอนนะครับก็เรียนรู้ตำรากับข้าวผมก็คือโลโบ
อืม
นะครับนี่อันนี้เป็นเรื่องซึ่งนักเรียนที่ไปเรียนเมืองนอกทุกคนรู้ดีครับ
ค่ะแล้วก็ต้องเอาตัวรอด
ว่า ทุกคนเนี่ย คิดว่ากลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ยอยากจะเอาโล่หรือเอา
นะฮะ ค่ะ
กระเช้าดอกไม้ไปหาซิว่าโลโบนี่เขาคือใครหรือแม่ประนอมคือใครเพราะว่าเขาเป็น เราเป็นหนี้บุญคุณเขามากกว่าจะจบได้คือก็อาศัยพวกเครื่องแกงสำเร็จรูปพร้อมด้วยวิธีการทำเล็กๆข้างหลังซองนี่แหละฮะเยอะ
อื ม ค่ะอืม
ทีนี้ ผมเองเนี่ยด้วยความซึ่งชอบถ่ายรูป
ค่ะ
นะครับไปอยู่เยอรมันก็เลยถ่ายรูปไว้เรื่อยๆนะครับทีนี้ก็ได้ไปเห็น
อ๋อ มีผลงานบ้างไหมคะอาจารย์
ภาพที่มันอบอุ่นน่ารักมากมายนะครับก็เลยถ่ายรูปเอาไว้เยอะแล้วตอนหลังนี่ก็คิดบนพื้นฐานเลยว่า
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยแล้วก็ คนที่เมืองไทยไม่ได้เห็น
อืม
แล้วเข้าใจว่าคนเยอรมันเป็นคนเย็นชาเป็นคนแข็งกระด้าง
ไม่จริง
ไม่จริง
อืม
นะครับผมได้เห็นความอบอุ่นความรักความงดงามต่างๆมากมาย
ค่ะ อืม
ผมอยากจะเอามาถ่ายทอดให้คนไทยได้เห็น
ขอดูนิดนึง
ก็เลยทำเนี่ยนะฮะ
มีอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ผมจัดเป็นนิทรรศการภาพถ่ายจากเยอรมันฮะ
อ๋อค่ะ
จัดที่สถาบันเกอเต้ตอนจบกลับมาได้ประมาณสัก สิงหาปี 48นะครับก็ปีครึ่งที่แล้วครับ
ค่ะตอนที่เพิ่งกลับมา ค่ะอืม
ก็ พอทำนิทรรศการภาพถ่ายเนี่ยทำไปทั้งหมด44ภาพ
อืม
นะครับแล้วก็คัดภาพจำนวนหนึ่งครับเอามาทำโปสการ์ด
อ๋อค่ะ
นะครับด้วยการที่ต้องการที่จะให้ภาพที่คนเข้ามาดูเกิดคนเขาชอบนี่นะครับ
นี่นะคะอืมอยู่ในมือขอชมนิดนึง
เขาจะได้ซื้อไปได้แล้วก็เป็นการกุศลทั้งหมดฮะคือเอาไปช่วยเด็ก
ค่ะ
ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ฮะ
ค่ะ
ตอนผมอยู่เยอรมันเนี่ยผมมีงานอดิเรกอย่างนึงนะครับ
อืม
คือ ผมเอาภาพถ่ายที่ประเทศไทย
อืม
นะครับคือทุกครั้งที่ผมกลับมาเยี่ยมบ้านเนี่ยผมจะไปตระเวนตามตลาดเก่าๆ
ค่ะ
นะครับไปตระเวนตามวัดเก่าๆนะครับไปต่างจังหวัดแล้วก็ถ่ายรูปแล้วพอไปเยอรมันเนี่ยผมก็จะไปทำเป็นโปสการ์ด
อืมถ่ายรูปเหรอ ค่ะ
แล้วผมขาย
อ๋อค่ะ
ผมวางขายที่ร้าน เอเชียนะครับที่ประเทศเยอรมันก็ขายได้
เหรอคะ
คือกำไรอะไรก็ไม่มีหรอกครับแต่ว่า
อืม แต่มันก็เป็นสื่อแหละเนาะ
มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ย
อืมมีแง่มุมอะไรอย่างนั้นบ้างใช่ค่ะ
มีอะไรที่มันสวยงามแล้วก็เป็นความภูมิใจของคนที่ถ่ายรูปนะครับว่าภาพที่เราถ่ายมาเนี่ยมีคนก็ซื้อ
อืม ค่ะ
ครับเรื่องที่น่า
อาจารย์ถ่ายใช้เวลาถ่ายภาพพวกนี้นี่นานไหมคะ ใช้เวลาสะสมค่อยๆเก็บค่อยๆถ่าย
นานฮะนานคือภาพเนี่ยส่วนประ
เหมือนจะต้องแอบไปสวนสาธารณะแน่เลยอย่างภาพนี้เนาะ
มาณครึ่งหนึ่ง คือภาพนี่ถ่ายไว้เป็นพันๆภาพฮะแต่เลือกมาแสดงจริงๆเนี่ยเลือกมาแค่44ภาพเป็นโปสการ์ดนี่ก็แค่18ภาพ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
ที่เป็น18ภาพเพราะว่ามันเอามาเรียงกันเนี่ยมันลง plate หนึ่ง
พอดี
พอดี
โอ้โห
ในการพิมพ์เลยมีแค่18ภาพความจริงเสียดายครับเพราะว่าภาพหลายภาพซึ่งแสดงเนี่ยมันสวยๆเนี่ยเราไม่ได้เอามาลง
คิด ในเรื่องของกระบวนการผลิตไปด้วย อืมก็ทำรอบสองสิคะอาจารย์ทำรอบสอง
ก็ <laughs> คิดอยู่
นะถ้ามีโอกาสก็ทำรอบสอง
ครับถ้ามีเวลาก็น่าสนใจ
แสดงว่าอาจารย์ต้องเป็นคนที่ชอบการถ่ายภาพแล้วก็เป็นช่างภาพมาตั้งแต่ไหนแต่ไรคะ
ครับ ความจริงผมเริ่มถ่ายภาพครั้งแรกเลยนะครับคือตอนอยู่ม .4 ครับหยุดชีวิตการถ่ายรูปเนี่ยตอนมาเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์
อ๋อเหรอคะ อืม
เพราะตอนมาอยู่ธรรมศาสตร์เนี่ยก็นึกจะเข้าชมรมโฟโต้อยู่เหมือนกัน
เออเขามีอยู่
แต่ดันไปออกค่ายซะก่อน
อืมแล้วไงคะ
พอไปออกค่าย
หัวปักหัวปั๊มอยู่กับงาน
อาสาพันชนบทก็เลยกลายเป็นเด็กค่ายไปเลย
<laughs> เป็นงานเด็กค่ายไปเลยอ่า
นะฮะแล้วต่อมาขึ้นตึกกิจกรรมอะไรก็เลยกลายเป็นกิจกรรมออกค่ายกับกิจกรรมเรื่องการบ้านการเมืองไปนะฮะก็เลยไม่ได้จับกล้องอีกเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
จนกระทั่งไปเรียนต่อเยอรมันในครั้งแรกนะครับเมื่อ ปี 2538 ผมไป2ครั้งนะครับไปทำโทครั้งหนึ่งแล้วไปทำด็อกเตอร์อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไปครั้งแรกเนี่ย